อะดรีนาลีนและโดปามีนคืออะไรนะคะ เอามาใช้ในทางการแพทย์ยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ หากว่าใครได้ดูมาตาลดาตอนที่ 15 เนาะ ก็จะได้ยินเป็นหนึ่งพูดกับมาตาเกี่ยวกับอะดรีนาลีนแล้วก็โดปามีนนะคะ หากว่าใครสงสัยนะลองฟังดูนะคะว่าอะดรีนาลีนกับโดปามีนคืออะไรนะคะ อะดรีนาลีนนะคะเป็นฮอร์โมนที่ต่อมหมวกไตนะคะ หลั่งออกมาเพื่อจะบอกให้ร่างกายเราสู้หรือว่าถอยนะคะ เมื่อร่างกายเราตกอยู่ในภาวะอันตรายนั่นเองนะคะ เมื่ออะดรีนาลีนหลั่งนะคะ ก็จะส่งผลให้หัวใจเราเต้นเร็วนะคะ บีบตัวแรงขึ้นนะ แล้วก็หลอดลมในปอดขยายนะคะ จึงมีการนำอะดรีนาลีนสังเคราะห์นะคะ หรือที่เราเรียกว่าเอพิเนฟรินเนาะ เอามาใช้ในการรักษาอาการแพ้แบบอนาไฟแล็กซิกนะคะ ก็คืออาการแพ้แบบรุนแรงแล้วก็เฉียบพลันนะคะและยังใช้ในภาวะของหัวใจหยุดเต้น หรือใช้ระหว่างการผ่าตัดตาด้วยนะคะ ส่วนโดปามีนนะคะ เป็นฮอร์โมนที่สัง